ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ในกรุงเทพมหานครมีถึง 989 ป้าย ในจำนวนนี้มีป้ายที่ถูกระเบียบ 841 ป้าย และผิดระเบียบ 148 ป้าย ถ้าเกิดว่าป้ายไหนที่ถูกระเบียบ ผ่านการตรวจสอบตามมาตรฐานความคงทนแข็งแรงแล้ว ก็จะมีตราสัญลักษณ์แสดงถึงความปลอดภัย อย่างเช่น ป้ายนี้ครับ มีการตรวจสอบความคงทนแข็งแรงมาเมื่อปี 2012 ก็จะมีตราสัญลักษณ์ Safety ESPA Member 12/13 ซึ่งในแต่ละปีจะมีการตรวจสอบเพียงแค่ 1 ครั้งครับ แต่ชาวบ้านก็ยังไม่มั่นใจครับว่าพวกเขาจะปลอดภัยหรือไม่ เพราะบางป้ายก็มีตราสัญลักษณ์รับรองถึงความปลอดภัย และบางป้ายก็ไม่มี เขาจะมีคำถามถึงผู้สมัครผู้ว่ากทมครับ
ผู้ว่ากทมคนใหม่ก็ให้ดูแลเรื่องป้ายให้ดีทุกที่สถานที่ในกรุงเทพเนี่ยให้ดูเพราะว่าตอนนี้ที่โรงเบียร์ก็เห็นเอ็นอยู่ก็ไม่เห็นมีใครมาดูแลนี่ใช่ไหม ก็น่าจะมาดูแลประชาชนให้มากกว่านี้ ความปลอดภัยเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว คนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยไม่รู้จะตายกันเมื่อไหร่เลยเนี่ยมีคนตายด้วยแล้วก็ไม่เห็นมาดูนี่
ก็อยากให้เขา คอยเขาเรียกอะไรส่งคนมาคอยดูแลแต่ละจุดเสี่ยงที่ป้ายน่าจะ เขาเรียกอะไรนะขึ้นสนิมหรืออะไรพวกเนี้ยครับให้คอยช่วยดูแลบ้างนิดหน่อยอะครับก็ยังดีคือโอกาสเสี่ยงเวลาเจอลมแรงหรือเจอพายุฝนอะไรเงี้ยโอกาสที่จะล้มลงมาทับบ้านคนน่ะมีโอกาสสูงมากอะครับก็เลยอยากฝากให้ดูแลตรงนี้บ้าง
อุบัติเหตุจากป้ายโฆษณาที่หล่นพังลงมาไม่เพียงแต่เกิดช่วงหน้าฝนครับ แต่ทุกวันนี้อากาศแปรปรวนมีลมกรรโชกแรง ชาวบ้านในพื้นที่ต่างรู้สึกไม่มีความปลอดภัย ปัญหานี้ครับ ทีมข่าว Komchadluek tv อาสาจะไปถามผู้สมัครผู้ว่ากทมให้ครับ
ป้ายโฆษณาเนี่ยอันนี้ก็คือก็กลับมาที่เดิมอีกอะค่ะว่า สภาประชาชนไปเห็นเขาแล้วใช่ไหมคะ ไม่มีใครหรอกค่ะที่จะตาเป็นสับปะรด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนนอกพื้นที่ คนในพื้นที่นี่แหละค่ะที่จะต้องเข้าไปดำเนินการคุณจะยอมให้เขามาทำ เช่นนี้ในพื้นที่ของคุณหรือใช่ไหมคะ คนในพื้นที่อีกละค่ะที่จะต้องดูแลแล้วก็กทมเข้าไปมีบทบาทเสริมนะคะ อย่างเช่นว่าขาดเครื่องมืออะไร ขาดเหลืออะไรกทมเข้าไปเสริม
แม้ว่าจะใช้งบประมาณมากใดมาเพียงใดเนี่ยเราก็จะต้องทำนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านี้รวมถึงป้ายโฆษณา เพราะว่าสายไฟบางสายไฟก็ไปพาดเชื่อมโยงกับสะพานทางข้ามบ้าง ป้ายโฆษณาบ้าง ป้ายโฆษณาบางอันที่มันไม่แข็งแรงที่อยู่ในกระบวนการฟ้องศาลคดีอยู่ระหว่างการพิจารณายังรื้อก็รื้อไม่ได้อะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องดำเนินการนะครับ เพราะว่าอะไรที่จะเป็นอันตรายกับพี่น้องประชาชนไม่เฉพาะป้ายโฆษณาแต่สิ่งอื่นใดก็ตาม ที่จะเป็นอุปสรรค หรือเป็นเหตุที่ก่อให้เกิดความเกี่ยวกับสวัสดิภาพความชีวิตของความปลอดภัยของประชาชนนั้นเราต้องรีบดำเนินการครับ
คนกรุงได้คำตอบจากผู้สมัครผู้ว่ากทมกับปัญหาป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหน มีคำถามอยากส่งถึงผู้สมัครผู้ว่ากทมแล้ว ส่งมาได้ที่ทวิตเตอร์ @ระวังภัย ติดแท็กฝากบอกผู้ว่า พร้อมกับ Facebook และ YouTube ที่ขึ้นให้บนหน้าจอในตอนนี้ครับ ทีมข่าว Komchadluek tv อาสาจะไปถามผู้สมัครผู้ว่ากทมให้ ในช่วงคนกรุงขอคำตอบ จากกฤษกุหลาบคีรีถ่ายภาพ ทินภพพันธนาม Komchadluek tv รายงานครับ